อ่าตอนนี้เดินทางมาถึงมวยคู่ที่ห้าครับ เป็นมวยหญิงทางฝั่ง แดงในเพชรน้องแบมปอปฏิพลกับลูกพิษสอรดี คู่ที่หกคู่ต่อไปครับคู่เพชรจิตติกับหนุ่มกัญชัยแจ้งยอดนะครับเป็นคู่พิธีการคู่ต่อไป อาจจะเป็นคู่เปิด เอาคู่นี้สู้กันสามยก คู่ต่อไปเตรียมให้พร้อมครับคู่ย้อนยุคคู่ต่อไปเป็นคู่พิธีการคู่ คู่เปิด ตอนนี้ ย้อนยุค เอาแล้วนี่คู่ที่ห้าคู่ที่ห้า
โอ้นี่ฝั่งแดงนี่สาวจากเมืองจันทร์น้ำเงินนี่สาวหล่อครับ จากตำบลภูซอดอำเภอเมืองศรีสะเกษครับน้ำเงินโอ้แรกแข้ง เอา วัดกันไปเลยครับสามยก เอ๊ะมันต้องอย่างนี้ครับแม่ความเป็นครับโอ้โหมาแม่แดงนี่ได้ลอยครับเพชรน้องแบมโอ้หมัดขวาไป พยายามคืนด้วยฮุกขวาเหมือนกันครับฝั่งน้ำเงิน ลูกสอนละพิษ มา ลูกสอนละพิษ ก็ถือว่ามีพิษรอบด้านครับ นี่วัดกันไปเลยครับแม่ขึ้นมาในใส่เลย ไม่ต้องอ่านเชิงดูใจครับ นี่ตอนนี้แฟนๆก็เริ่มจะหนาตาครับหน่อยวารินก็มาแล้วต้อนรับด้วยนะครับ ครูหญิงมาไหมวันนี้ครูหญิง
มวยย้อนยุคนวดแล้วบาดนี้ บ่มีกระจับ เอาค่ายใดมีกระจับให้มวยย้อนยุคยืมเนี่ย คือสิบตีเขาพ่อเทือดอก เอ่อ เฮียทองสุขหนุนนะครับขออนุญาตนะครับค่ายเพชรแสงทอง ขออนุญาตหน่อยมีมวยใหญ่นะครับยืมกระจับหน่อยเพราะว่ามวยย้อนยุคนี่หำใหญ่
ต่อไปยกที่สองครับ ยกที่สองยกที่สอง
อ้าวยกสองนะครับแค่สามยกนะครับ นี่วันนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีร่วมสนับสนุนกันเยอะครับ นี่ร่วมประมาณ สามร้อยกว่าท่านนะครับ
ผ่านไปยกที่สอง โอ้แม่ สาวหล่อก็ไม่ธรรมดา โอ้ โอ้ คือเรื่องมัน โอ้ย คนครับ
เอาแลกกันเลยครับโอ้โหเพชรมาเพชรต้องแอบ แม่ น้ำเงินนี่ก็ใช้ย่อยครับลูกสารพิษเอา วัดกันเลยแข้งมาปัดตาม แดงในมวยสร้างของสื่อสารเอื้อสัมพันธ์ เอ้ยมีเอาดักครับโอ้โหปัดขวาเอาเล่นเอาหน้าเหนียวหน้าหงายครับ
ดูครับมาด้วยหมัดขวาส่งคืนหมัดขวาด้วย
โอ้โห
สารพิษเอาต่อยขวาแม่เหมือนกับหมัดบนเวที
โอ้ ต้องยอมรับหัวใจดีด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้
โอ้ สุดยอดสุดยอด หัวใจแข็งแรงทั้งคู่เลย แต่หนึ่งแน่เอา เพชรน้องงาม
แม่
สอนพิษ
แบบนี้มันต้องมีภาคสองนะเอาโอ้ หมัดขวาครับโอ้หน้าหงายเช่นกันครับ
โอ้ยมวยถูกคู่นี้ ถือว่าใช้ได้ครับหัวใจเกินร้อยทั้งคู่ หมดยกที่สองหมดยกที่สอง
อย่างนี้เรียกว่าชกให้ผู้ใหญ่ดูนะครับ
ใช้ได้ท่านผู้ใหญ่หัวใจเกินร้อยนะ
สิบ สิบห้ากิโลเองนะนี่
โอ้
ไม่ธรรมดา
จิ๋วแต่แจ๋วครับ ประเภทหัวใจไม่มีใครยอมใครอยู่แล้ว
ทีมงานหนุ่มกำชัยนะครับมวยย้อนยุคนะครับ เบอร์หนึ่งช่างตัดผมทางตำบลโคกหลามมารอเอากระจับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคนเอามาให้อยู่ตรงนี้มาหาผมเนี่ย
อ้าวแล้วก็แจ้งยอดมากครับคู่ต่อไปเป็นคู่พิธีการ เป็นคู่ที่ได้รับเกียรติในงานนี้ถือว่าได้รับเกียรติสูงสุดครับ จะได้เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขึ้น ให้การสนับสนุนคู่ต่อไป เป็นคู่พิธีการ ยกที่สามยกสุดท้ายครับ เพชรน้องงามแดง แล้วก็ ทางฝั่งน้ำเงินในลูกศรพิษ แม่เอาละ โอ้ต้องนับนะเข้ามุมกลางเข้ามุมกลางทางฝั่งแดงเข้ามุมกลาง อ่า เอาละ แม่ โดนไปหนึ่งนับแล้วทางฝั่งน้ำเงิน เพชรน้องงามแดงแม่โยกนะตอนนี้โยกนะ
เจ็บเจ็บ
พอใจในผลงานแล้ว
อ้าวโดนไปหนึ่งนับแล้วครับยกสามครับอ่า ลูกศรพิษโดนไปหนึ่งนับแหมดูว่าเอาคืนได้ไหมครับยกสุดท้ายแล้ว
เอาจะเอาคืนยังไงจะเอาคืนยังไงเพชรสอนพิษ
นี่แข้งมาครับ ทีมงานเครื่องเสียงก็เช็คไมค์ ด้วยนะครับไฟนี่ขาดขาดหายหายครับ โอ้แข้งขวาเหมือนกันลูกสารพิษ เอาแม่ เป็นทองแดงนี่จัดหนักเลยครับ เก็บช่วงปลายยกสามยกสุดท้ายหมดยกสุดท้าย
หมดยกหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้ายอ้าวขอโทษกันด้วยลูกขอโทษกันด้วยอ่า อ่ะรวมรวมไปคะแนนแล้วชูไปทางฝั่งแดงครับ ได้รับการชูมือไปครับ เพิ่ง มีคะแนนในยกคู่